สองสามร้อยปีขึ้นหลังนี่ ยัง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 เด้พี่น้องยังยังเด้อนี่เด้ออันนี้เอายังขัดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าก้นเราสิหัวเหรอสมัยเก่าสมัยเราอยากได้ไปว่านั่นว่าเอาว่าขึ้นมาเด้อสนดอกพะนะพี่น้องเอาขอบคุณพี่น้องธุระมาอยู่ <laughs> แล้วพี่น้องมันนี้ก็สิไปซื้ออันนมก่อนอันอันนี้อันให้คนหน่อย <laughs> ว่าบ่บ่ออกก็สิได้ออกอยู่จังหน่อยจะไปมื้อนี้ก็ฮ้อนแน่เนาะจ้ะ ฮ้อนมื้อนี้ก็สิบ่ได้ออกบ้านดอกพี่น้อง แต่ว่าก็ไปไต่ไปไปได้หลายปีแล้วพี่น้องแต่ไปเฮ็ดงาน เราห่อไว้จะเฮ็ดเสียเด้อเพิ่นว่าบอกเราต้องเฮ็ดเสีย นี่พี่น้อง ว่าอีหยังอยู่ในข้างในนี่ บ่เบาเด้พี่น้อง แพ็คดีให้เนาะค่ะพี่น้องพุ่นน่ะห่อคักห่อแหน่ กัน กันอันตรายห่อคักห่อแหน่จบเนาะจ้ะขอให้พี่น้องมีความสุขค่ะ ไปขัดในก่อนไอ้เหรียญบาทบ้านเฮา เนาะเรื่องอันนี้พี่น้อง เนาะ นี่สิบ่ว่าหมุนข่อยจังไดพี่น้องพุ่นล่ะ ว่าอีหยังอยู่ในข้างในนี่ บ่เบาเด้พี่น้อง แพ็คดีให้เนาะค่ะพี่น้องพุ่นน่ะห่อคักห่อแหน่ กัน กันอันตรายห่อคักห่อแหน่ไปอีก สิเบิ่งแต่ว่าก็เป็นหนักๆพี่น้องห่อคักห่อแหน่ ฮู้แล้วว่าเป็นหยังไปทวงเพิ่นไว้ จะเฮ็ดเสียเด้อนี่ก็สิมาพี่น้องลุ้นนำกัน ได้กล่องหนึงมาแพ็คดีดีดอกค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้แกะ แพ็คดีขนาดพี่น้องสิมาพามาเบิ่งกัน พาจะบอก โอ้ยพี่น้อง จะว่ามันหยังเขาว่า เบิ่งดู ห่อข้างในแล้วบ่แล้วห่อข้างนอกหน่อย บ่ออกเป็นไปบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องคันบ่ออกก็บ่เป็นนี่เนาะผมดูเหี่ยแตกเหี่ยแตกหรอกพี่น้องเอาแกะคาตะเว้าพี่น้องเอ้ยคาสิเว้า คาสิเว้าว่าบุญพร้อมนี่เคยเห็นบ่นี่เหรียญลูสมัยใดพี่น้อง ก็สิคิดว่าร้อยปีขึ้นหลังร้อยกว่าปีขึ้นหลังเด้พี่น้อง อันนี้เรียกว่าร้อยกว่าปีแต่ว่าสำหรับน้อย บ่ออกเป็นไปบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องคันบ่ออกก็บ่เป็นนี่เนาะผมดูเหี่ยแตกเหี่ยแตกหรอกพี่น้องเอาแกะคาตะเว้าพี่น้องเอ้ยคาสิเว้า คาสิเว้าว่าบุญพร้อม สมัยเก่าทองแดง ขันทองแดงสมัยเก่าเด้พี่น้องค่ะบางบ้านก็ยังบางบ้านก็บ่ยังดอกเด้พี่น้อง สิเอาหยังคัดบอกนี่เด้อพี่น้องค่ะไปมื้อนี้ก็ฮ้อนแน่เนาะจ้ะ ฮ้อนมื้อนี้ก็สิบ่ได้ออกบ้านดอกพี่น้อง แต่ว่าก็ไปทวงเพิ่นมามูลมังสังขยาข่อยเด้เอาขึ้นมาเด้อว่าซั่นลองห่อไว้ พามาเบิ่งเหรียญแล้วอันนี้ห้าสิบตังค์อันนี้ก็ยังใหม่อยู่อันนี้เหรียญบาทดอกพี่น้อง แล้วก็เอาไว้อีก สิเบิ่งแต่ว่าก็เป็นหนักๆพี่น้องห่อคักห่อแหน่ ฮู้แล้วว่าเป็นหยังไปทวงเพิ่นไว้ จะเฮ็ดเสียเด้อธุระมาอยู่ <laughs> แล้วพี่น้องมื้อนี้ก็สิไปซื้ออันนมก่อนอันอันนี้อันให้คนหน่อย <laughs> ว่าบ่บ่ออกก็สิได้ออกอยู่จังหน่อยจ้ะนี่เอาหยังขัดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่ากลเราสิหัวเหรอสมัยเก่าสมัยเราอยากได้ไปว่านั่นว่าเอาว่าขึ้นมาเด้อซั่นดอกพะนะพี่น้องเอาขอบคุณพี่น้อง ขันขัดก็สิมาอัดเบิ่งให้เบิ่งอีกเที่ยนึงขอบคุณพี่น้องที่คบฟังคลิปสวัสดีค่ะพี่น้อง ป้องปายสุขุสุขคนนะคะมาทักทายตอนสายๆก่อนเที่ยงพี่น้องก่อนเที่ยงเด้อพี่น้องคะ ก่อนเที่ยงก็ได้ยินเสียงจากแม่มื้อนี้ เขาจะบอก โอ้ยพี่น้อง จะว่ามันหยังเขาว่า ลองดู หัวข้างในแล้วบ่แล้วหัวข้างนอกโอ้ย อันนี้พอ สตังค์ นี่สตังค์ยี่สิบห้าสตังค์พี่น้อง คลิปลงยากเด้พี่น้องซุมื้อ คลิปลงยากเด้พี่น้องฮ้อนแดดฮ้อนแดดค่ะบ่อยากออกข้างนอกไปทางใดแล้วค่ะพี่น้องค่ะบ่อยากออกข้างนอกแล้ว หมู่บ้านนี่ไป สมัยเก่าทองแดง ขันทองแดงสมัยเก่าเด้พี่น้องค่ะบางบ้านก็ยังบางบ้านก็บ่ยังดอกเด้พี่น้อง สิเอาหยังคัดบอกนี่เด้อพี่น้องค่ะจบนะจ้าขอให้พี่น้องมีความสุขค่ะ หน่อย บ่ออกเป็นไปบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องคันบ่ออกก็บ่เป็นนี่เนาะผมดูเหียแตกเหียแตกหรอกเพิ่นน่ะเอาแกะคาตะเว้าพี่น้องเอ้ยคาสิเว้า คาสิเว้าว่าบุญพร้อมว่าอีหยังอยู่ในข้างในนี่ บ่เบาเด้พี่น้อง แพ็คดีให้เนาะค่ะพี่น้องพุ่นน่ะห่อคักห่อแหน่ กัน กันอันตรายห่อคักห่อแหน่จบนะจ้าขอให้พี่น้องมีความสุขค่ะ หน่อย บ่ออกเป็นไปบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องคันบ่ออกก็บ่เป็นนี่เนาะผมดูเหียแตกเหียแตกหรอกเพิ่นน่ะเอาแกะคาตะเว้าพี่น้องเอ้ยคาสิเว้า คาสิเว้าว่าบุญพร้อม สมัยเก่าทองแดง ขันทองแดงสมัยเก่าเด้พี่น้องค่ะบางบ้านก็ยังบางบ้านก็บ่ยังดอกเด้พี่น้อง สิเอาหยังคัดบอกนี่เด้อพี่น้องค่ะคลิปลงยากเด้พี่น้องซุมื้อ คลิปลงยากเด้พี่น้องฮ้อนแดดฮ้อนแดดค่ะบ่อยากออกข้างนอกไปทางใดแล้วค่ะพี่น้องค่ะบ่อยากออกข้างนอกแล้ว หมู่บ้านนี่ไปนี่เอาหยังขัดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่ากลเราสิหัวเหรอสมัยเก่าสมัยเราอยากได้ไปว่านั่นว่าเอาว่าขึ้นมาเด้อซั่นดอกพะนะพี่น้องเอาขอบคุณพี่น้อง นี่ข้อยก็ว่าอยู่ อันนี้ข่อยเหรียญนี่ข่อยเสียไปไสพี่น้องมึงดู นี่เหรียญนี่ข่อยเสียไปไส ได้มาไกลกรีดจักหน่อยพี่น้อง นี่ล่ะได้มาแล้วบ่ได้แกะเบิ่งจักเที่ยพี่น้องมาเบิ่งกันว่าว่าว่าอีหยังสิอยู่ในนี่พี่น้องจ้า หาคลิป <laughs> กันคนรักบ่พี่น้องกันคนรักเนาะค่ะเนาะ กันคนรักเอาพี่น้องก็ได้ถึงมาพาพี่น้องแกะเบิ่งเบิ่งเบิ่งกันพี่น้องว่าอีหยังมันสิอยู่ในนี่เด้พี่น้องอันนี้เอาหยังขัดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่ากลเราสิหัวเหรอสมัยเก่าสมัยเราอยากได้ไปว่านั่นว่าเอาว่าขึ้นมาเด้อซั่นดอกพะนะพี่น้องเอาขอบคุณพี่น้องได้ไปไปได้หลายปีแล้วพี่น้องได้ไปเฮ็ดงาน เราห่อไว้จะเฮ็ดเสียเด้อเพิ่นว่าบอกเราบ่ต้องเฮ็ดเสีย พี่น้อง ไปขัดใหม่ก่อนไอ้เหรียญบาทบ้านเฮา เนาะเรื่องอันนี้พี่น้อง เด้อ นี่สิบ่ว่าหมุนข่อยจังไดพี่น้องพุ่นล่ะโอ้ย อันนี้ปอสตังค์ นี่สตังค์ยี่สิบห้าสตังค์พี่น้อง คลิปลงยากเด้พี่น้องซุมื้อนี้ คลิปลงยากเด้พี่น้องฮ้อนแดดฮ้อนแดดค่ะบ่อยากออกไปข้างนอกไปทางใดล่ะค่ะพี่น้องค่ะบ่อยากออกข้างนอกแล้ว หมู่บ้านนี่ไปก็สิมาพี่น้องลุ้นนำกัน ได้กล่องหนึงมาแพ็คดีดีดอกค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้แกะ แพ็คดีขนาดพี่น้องสิมาพามาเบิ่งนี่เคยเห็นบ่นี่เหรียญลูสมัยใดพี่น้อง ก็สิคิดว่าร้อยปีขึ้นหลังร้อยกว่าปีขึ้นหลังเด้พี่น้อง อันนี้เรียกว่าร้อยกว่าปีแต่ว่าสำหรับ <laughs> กันคนหลักโอ้พี่น้องกันคนหลักเนาะค่ะเนาะ กันคนหลักเอาพี่น้องก็ได้ถึงมาพาพี่น้องแกะเบิ่ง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 กันพี่น้องว่าอีหยังมันสิอยู่ในนี่เด้พี่น้องนี่เคยเห็นบ่นี่เหรียญลูสมัยใดพี่น้อง ก็สิคิดว่าร้อยปีขึ้นหลังร้อยกว่าปีขึ้นหลังเด้พี่น้อง อันนี้เรียกว่าร้อยกว่าปีแต่ว่าสำหรับแกะได้มา แตะโดนเอาเด้ค่ะพี่น้องค่ะ เราบ่ทันได้แกะหน่อย บ่ออกเป็นไปบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องคันบ่ออกก็บ่เป็นนี่เนาะผมดูเหี่ยแตกเหี่ยแตกล่ะเพิ่นเนาะเอาแกะคาแตะเว้าพี่น้องเอ้ยคาสิเว้า คาสิเว้าบ่ปืนพร้อมสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะคะมาทักทายตอนสายๆก่อนเที่ยงพี่น้องก่อนเที่ยงเด้อพี่น้องค่ะ ก่อนเที่ยงก็ได้ยินเสียงจากแม่มื้อนี้ทวงผลมามูลมังสังขยาข่อยเด้เอาขึ้นมาเด้อว่าซั่นลองห่อไว้ พามาเบิ่งเหรียญแล้วอันนี้ห้าสิบตังค์อันนี้ก็ยังใหม่อยู่อันนี้เหรียญบาทดอกพี่น้อง แล้วก็เอาไว้ให้กะ วันไปกะ ฮ้อนพี่น้อง คันบ่ไปกะเป็น คันบ่ไปก็เป็นงานจำเป็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปขัดไม่ก่อนไอ้เหรียญบาทบ้านเฮา เนาะเรื่องอันนี้พี่น้อง นี่ นี่สิบ่ว่าหมุนข่อยจังไดพี่น้องพุ่นล่ะ เขาจะบอก โอ้ยพี่น้อง จะว่ามันหยังเขาว่า มึงดู ห่อข้างในแล้วบ่แล้วห่อข้างนอก คันคัดก็สิมาอัดเบิ่งให้เบิ่งอีกเที่ยนึงขอบคุณพี่น้องที่คบฟังคลิปตัวอีก ที่เบิ่งแต่ว่าก็เป็นหนักๆพี่น้องห่อคักห่อแหน่ ฮู้แล้วว่าเป็นหยังไปทวงเพิ่นไว้จะเฮ็ดเสียเด้ออีก ที่เบิ่งแต่ว่าก็เป็นหนักๆพี่น้องห่อคักห่อแหน่ ฮู้แล้วว่าเป็นหยังไปทวงเพิ่นไว้จะเฮ็ดเสียเด้อ เขาจะบอก โอ้ยพี่น้อง จะว่ามันหยังเขาว่า มึงดู ห่อข้างในแล้วบ่แล้วห่อข้างนอก คันคัดก็สิมาอัดเบิ่งให้เบิ่งอีกเที่ยนึงขอบคุณพี่น้องที่คบฟังคลิปตัว นี่ข้อยก็ว่าอยู่ อันนี้ข่อยเหรียญนี่ข่อยเสียไปไสพี่น้องมึงดู นี่เหรียญนี่ข่อยเสียไปไส ได้มาโอ้ย อันนี้ปอสตังค์ เหรียญสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์พี่น้อง ได้ไปไปได้หลายปีแล้วพี่น้องได้ไปเฮ็ดงาน เราห่อไว้จะเฮ็ดเสียเด้อเพิ่นว่าบอกเราต้องเฮ็ดเสีย นี่พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้องปายสุขุสุขคนนะคะมาทักทายตอนสายๆก่อนเที่ยงพี่น้องก่อนเที่ยงเด้อพี่น้องครับ ก่อนเที่ยงก็ได้ยินเสียงจากแม่มื้อนี้สองสามร้อยปีขึ้นหลังนี่ ยัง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 เด้พี่น้องยังยังเด้อนี่เด้ออันนี้เอายังขัดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่ากลเราสิหัวเหรอสมัยเก่าสมัยเราอยากได้ไปวันนั้นวะเอาว่าขึ้นมาเด้อสนดอกนะพี่น้องเอาขอบคุณพี่น้องธุระมาอยู่ <laughs> แล้วพี่น้องมื้อนี้ก็สิไปซื้ออันนมก่อนอันอันนี้อันให้คนหน่อย <laughs> ว่าบ่บ่ออกก็สิได้ออกอยู่จังหน่อยจะไปคัดใหม่ก่อนไอ้เหรียญบาทบ้านเฮา เนาะเรื่องอันนี้บัดพี่น้อง นี่เด้อ นี่สิบ่ว่าหมุนข่อยจังไดพี่น้องพุ่นล่ะ โอ้ย อันนี้ปอ สตังค์ เหรียญสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์พี่น้อง ทวงผลมาหมุนมังสังขยาข่อยเด้เอาขึ้นมาเด้อลองห่อไว้ พามาเบิ่งเหรียญแล้วอันนี้ห้าสิบตังค์อันนี้ก็ยังใหม่อยู่อันนี้เหรียญบาทดอกพี่น้อง แล้วก็เอาไว้อันนี้เอายัง